สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะพาทุกคนเนี่ยไปกิน เจ็ด ร้านดังตามรีวิว ที่เชียงใหม่จ้า บอกเลยว่ารวบรวมร้านเด็ดร้านดังที่เขาว่าอร่อย เราก็จะไปลองกินว่าเฮ้ยมันจะอร่อยจริงไหมข้าวหวานครบนะจ๊ะ แล้วก็ก่อนจะดูเตรียมท้องไว้เลยจ้าเพราะว่าหิวแน่
เปี่ยมเอยเปี่ยมใจไม่เท่าเปี่ยมสุข ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านบ้านเปี่ยมสุขนะคะ ก็คือตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงเออแต่ใกล้ใกล้จะ สิบเอ็ดโมงซึ่งเวลาที่มาถึงเนี่ยเขาจะมีสองแบบก็คือจะเป็นแถวแบบเนี้ยก็คือเป็นแบบว่าซื้อกลับบ้านกับ ถ้าสมมติว่าจะเข้าไปนั่งกินในร้านก็คือต้องขอเป็นคิวแต่ว่าเดี๋ยวเราจะซื้อกลับบ้าน ซึ่งตอนนี้ต่อแถวอยู่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากมาถึงก็คือปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมายืนต่อแถวจ้าเพื่อความเปี่ยมสุขของเราเค้กมะพร้าวชื่อดังของเชียงใหม่เราก็จะต้องรอคิวนิดนึงนะจ๊ะตอนนี้ก็คือยืนต่อแถวอยู่ริมถนนริมถนนแบบริมถนนจริงๆอะร้านเขาไม่มีที่จอดรถเลยเนาะก็คือแบบว่าถ้ามาแนะนำว่าแบบมาแก๊ปหรือไม่ก็มาแบบว่ามอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ก็ยังหาที่จอดยากเลยเอาจริงแต่ว่าแนะนำว่ามาแก๊ปดีกว่า กลับบ้านค่ะ เป็นพายพายมะพร้าวสองค่ะ แล้วก็ชีเค้กผลไม้หนึ่งค่ะ ขออนุญาตยืนกินริมถนนนะคะ เพราะว่ามันไม่มีที่เลย แล้วเรากลัวแบบว่ามันจะละลายก่อนอ่ะโอ๊ย <laughs> ลุงมองหน้าเขาแบบ เงี้ย แค่ยืนกินเค้กข้างถนนเองอะนี่ นี่แหละ นี่แหละ
น่ากินนะ
เปี่ยมใดเล่าจะเท่า เปี่ยมสุข มีใครสู้ชีวิตกับการกินเค้กเท่าเราปะนี่นะคะ มันก็จะเป็นครีมสดอย่างนี้ แล้วข้างล่างมันจะเป็นแครกเกอร์ เป็นครีมสดมะพร้าวอยู่ตรงไหนไม่รู้ แล้วก็มี layer อันเนี้ยก็ยังไม่รู้อีกว่าอะไรแต่ข้างล่างเป็นแครกเกอร์อะชิม อืม โอ้ อร่อยเข้าใจแล้ว มันเบาแบบเบาเหมือนแบบ มันเปี่ยมสุขอะ แมคคาเดเมียด้วยนะ อยู่ข้างบน อืม อืม อร่อยมาก มันหวานน้อย มันหวานน้อย นุ่มฟู แล้วก็แบบครีมสดข้างบนอ่ะดีมาก มันกำลังดีอ่ะ มันไม่หวานไปอ่ะ แล้วมันก็จะแทรกด้วยเนื้อมะพร้าว เนี่ยรู้ตัวทีก็จะหมดแล้วอ่ะ ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวหมูภูเขาไฟอุดมผลนะคะ กินเค้กบ้านเปี่ยมสุขเสร็จเนี่ยก็คือสามารถมาจากบ้านเปี่ยมสุขได้ที่เนี่ยประมาณเจ็ดนาทีที่เขาบอกว่าเด็ดเลยอ่ะก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวภูเขาไฟภูเขาไฟต่างจากต้มยำยังไง ก็คือภูเขาไฟเนี่ยมันจะเผ็ดกว่าแบบต้มยำมากๆซึ่งเนี่ยก็คือยังไม่ได้กินข้าวเช้าก็แปลว่าถ้ากินอาจจะปวดท้องก็เลยสั่งเป็นต้มยำธรรมดาสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกต้มยำนะคะแล้วก็ที่เขาบอกแบบ recommend มาเลยที่แบบว่าต้องสั่งตอนมาร้านนี้ก็คือไส้ลวกเขาบอกว่าไส้ลวกที่เนี่ยก็คือแทบจะไม่ต้องเคี้ยวอย่างนั้นเลยว้าวนี่ขนาดเป็นแบบว่าต้มยำธรรมดาไม่ภูเขาไฟนะ เออดูเผ็ดมาก สิ่งนี้นะคะ คือที่คนเขาบอกว่าจะต้องสั่งถ้ามาที่นี่ไส้ลวกแล้วมาพร้อมกับน้ำจิ้ม โอ้ my god มา เดี๋ยวเรามาลองกินตัวน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวก่อน อืมอร่อยมาก คือมันแบบตัวน้ำน้ำตกเขาอะคือมันเป็นน้ำตกแบบข้นๆอะแล้วพอมันเป็นต้มยำอะมันคือเข้ากันนึกออกไหมมันไม่ใช่น้ำตกแบบใสๆอะมันเป็นน้ำตกข้นๆอะ อือหือนิพพานอาเมนมาก หมูนุ่มนะคะ อืมหมูนุ่มมาก อืม น้ำข้นมากแต่ขอชิมไส้มันจะละลายในปากจริงไหมนี่ ขอชิมเปล่าๆก่อนได้ปะ อืม เธอไส้นุ่มมากไส้นุ่มจริงคือถามว่าต้องเคี้ยวไหมก็ต้องเคี้ยวแหละคนเรากินข้าวก็ต้องเคี้ยวเฮ้ยเอาจริงเกิดมาก็ไม่เคยกินไส้ละลายในปากขนาดนี้นะแกลองจินตนาการแบบไส้ที่แบบว่าคลุกกับกระเทียมเจียวเนี่ยแล้วคือรสชาติอะคือไส้เขามีรสชาติอยู่แล้วไม่รู้มันเป็นรสอะไรเว้ยแล้วกินกับน้ำจิ้มอย่างเงี้ยฟินมาก อือหือยกให้อันดับหนึ่งเตี๋ยวนี่นะคะไส้จิ้มน้ำจิ้มหนึ่งทีวางบนก๋วยเตี๋ยวแบบนี้ อือหือ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านฮ้านถึงเจียงใหม่นะคะ เป็นร้านอาหารพื้นเมือง คือร้านนี้จริงๆเราเคยมากินแล้ว แล้วก็รสชาติดีถูกปากมาก ก็เลยมากินอีกรอบหนึ่ง นี่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเซตอาหารเมืองเป็นออเดอร์ ส่วนจานนี้จะเป็นแหนมซี่โครงทอดพร้อมหรือยังจ๊ะฉันปั้นข้าวเหนียวแล้ว แต่ถ้าน้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกหนุ่มก็ต้องแคบหมู นี่ไปแล้วนะ อืม อืมขออีกคำ จึ๊บ อืม น้ำพริกอ่องนี่ขอเป็นบน นี้นะจ๊ะ อืม อร่อย ขอข้าวเหนียวตามหนึ่ง อืม อร่อยอะ แกงฮังเลนี่ก็เมนูโปรด ดูดูความฉ่ำของหมู อือหือ อร่อยน้ำลายจะไหลแล้วก็จิ้มอย่างนี้ อือหือไส้อั่ว อืมไส้อั่วก็อร่อย ค่ะมาแหนมหมูนะคะ แล้วอยากให้ดูกระเทียมเจียว อืม เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ชอบมาก คือแกงโฮเนี่ยเขาจะเป็นแกงที่มาจากแกงฮังเลนะเผื่อใครไม่รู้ก็คือแบบคนเหนือเนี่ยเขาจะทำแกงฮังเลก่อน แล้วพอมันเหลือประมาณก้นหม้อหรืออะไรเงี้ย มันคือการโฮะกับข้าวหลายๆอย่างรวมๆกันแต่หลักๆเบสมันคือ คือแกงฮังเลใส่หน่อไม้อะไรประมาณนี้นะ ไม่แน่ใจนะ มันคือตามชื่อจริงๆอ่ะ มันคือแกงโฮะอ่ะ เออ มันคือการเอามาโฮะรวมกันแล้วแบบนัว อื้อหือ ร้อน อันนี้เป็น แหนมไข่ผัดวุ้นเส้นนะคะนี่ อืม อร่อย
ก็คือเรามาร้านมาม่าฟ้าธานี
อืม
ซึ่งเขาเพิ่งเปิดเลย เพิ่งเปิดแบบดูก็คืออะไรยังเตรียมของกันอยู่เลยจ้า เขาเปิดบ่ายสามซึ่งตอนเนี้ยบ่ายสามยี่ห้ามาม่าฟ้าธานีเนี่ยก็เป็นร้านที่ขึ้นชื่อมานานแหละของเชียงใหม่ แล้วก็เราไม่เคยมากินมาก่อน ซึ่งมันเป็น feel มาม่าเราก็อยากรู้ว่าเอ๊ะมันมีความแตกต่างจากมาม่าธรรมดายังไง ระหว่างนี้ก็กินขนมรอจ้า
นี่ก็คือหม้อนะคะ หม้อก็คือจุกๆ มีสี่หม้อ ไข่เป็นลูกอย่างนี้เลยอ่ะ เผ็ดนะเนี่ย หืม <laughs> มันก็เผ็ดอยู่นะ อืม อร่อยจัดจ้านอยู่ นี่ขนาดร้านเพิ่งเปิดนะ เรามาคนเต็มร้านไม่มีที่นั่งแล้วอ่ะ ไข่เป็นตานีแบบนี้ ปลาหมึกเป็นหนวดนี้เลยอ่ะ เจอมาก คือกินไปแล้วแบบ อย่างเงี้ยไปอ่ะ คือตรงมาม่าเขาจะมีให้เลือกสองรสชาติก็คือรสต้มยำกับรสหมูสับ คิดในใจอยู่ว่าจะสั่งเป็นรสหมูสับแล้วก็มาใส่พริกเผาเขาเพิ่มเอา แต่ว่าสั่งเป็นรสต้มยำเนี่ยก็คือแซ่บแซ่บไปใหญ่ ซึ่งตัวพริกเผาเขาอ่ะเผ็ดนะจ๊ะ เผ็ดอยู่นะ วัตถุดิบเขาอะตัวปลาหมึกอะมันเป็นปลาหมึกแห้ง มันเป็นปลาหมึกตากแห้ง มันก็จะมีความแบบมีกลิ่นปลาหมึกตากแห้งอะเออเหมือน feel เหมือนก๋วยเตี๋ยวโบราณอย่างนั้นอะก็อร่อยดีนะ เป็น feel เหมือนมาม่ามาม่าพริกเผาอะที่อยากจะฝากไว้มีแค่อย่างเดียวก็คืออย่าซ่าใส่เยอะนะจ๊ะชิมก่อนจ้า
ว่าร้านขนมหวานช้างม่อยค่ะ ร้านนี้ก็คนเชียงใหม่เป็นคนแนะนำนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องลองไปกิน ซึ่งมันก็จะเป็นพวกแบบน้ำแข็งใส feel บ้านเรา แต่ว่าก็อยากจะไปรู้ว่า เอ๊ะ คนเชียงใหม่เขาแบบกินขนมหวานต่างจากคนกรุงเทพยังไง ถามว่านี่เป็นคนกรุงเทพไหมก็ไม่ไปกันเลย ไปกันต่อ ดูชุดนะคะวันนี้ พร้อมไหม <laughs> ไม่ใช่วันนี้มีบัวลอยนะ เป็นวันนี้มีบัวลอย
จริงๆร้านเนี้ยเป็นร้านที่เขาอะเคยมาเคยมาเมื่อประมาณเกือบสิบปีแล้วก็เห็นร้านเนี้ยอยู่แต่ว่าเขาเปิดมานานแล้วซึ่งเราก็ไม่มีโอกาสได้กินจนแบบว่าที่ที่รู้จักที่เป็นคนเชียงใหม่บอกว่าต้องมากินนี่อันนี้ที่เราสั่งนะคะก็จะมีมะพร้าวกะทิของโปรดแล้วก็จะมีเนื้อมะพร้าวที่เป็นแบบมะพร้าวเนื้อมะพร้าวอ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยเนื้อมะพร้าวแล้วก็มีถั่วแดงแล้วก็ทับทิมกรอบ อืม ถูกต้อง น้ำกะทิเคี่ยวปะ น้ำกะทิควันเทียนเออเป็นน้ำกะทิควันเทียนอะ มะพร้าวกะทิเป็นชิ้น อืม
อร่อย
ก็ข้าวซอยแม่มณีนะคะก็เมื่อกี้เจอคุณป้าและคุณป้าก็บอกว่าอาจจะต้องรอนิดนึงเพราะว่าแบบทำคนเดียวอะไรอย่างนี้เนี่ยมีป้ายเขียนอยู่ว่าจะกินข้าวซอยให้อร่อยยิ่งขึ้นยายนีบอกว่าให้กินเครื่องเคียงแก้มเป็นคำๆจะอร่อยมากกว่าแก้เผ็ดแก้เลี่ยนได้ดีกว่าค่ะส่วนเมนูเนี่ยราคาเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยคือแค่ห้าสิบบาทแล้วก็ร้านเนี้ยเขาจะขายแค่ข้าวซอยนะไม่มีก๋วยเตี๋ยวไม่มีข้าวไม่มีอะไรก็คือขายข้าวซอยล้วนๆคุณแม่เปิดมากี่ปีแล้วคะ
ตั้งแต่สมัยคุณแม่แล้วค่ะ มาต่อของคุณแม่ก็ ต่อคุณแม่จริงๆก็เจ็ดแปดปีนะคะแต่พี่มาช่วยคุณแม่ก็ประมาณยี่สิบปีค่ะ แม่เปิดมาเมื่อปีสองเจ็ดจ้ะ
มิชลินห้าปีซ้อนเลยใช่ไหมคะ
จ้า
นี่คุณแม่เขามีประวัตินะคะบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยขายแค่ชามละแปดบาทแล้วก็ได้รับการโหวตจากนักกินชาวเชียงใหม่เนี่ยว่าเป็นข้าวซอยที่มีรสชาติยอดเยี่ยมที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่ในปีสองห้าสี่สี่
ผักดองกระหอมเนี่ยให้กินตามนะคะ ไม่ใส่น้ำแกงนะพี่
กินแก้ม
ใช่ให้กินแกง
ปกติแล้วข้าวซอยเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นให้เอาพวกเออผักกาดดองแบบเนี้ยก็คือเทลงไปเลยใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยคุณป้าบอกว่าให้กินเป็นกับแกล้มผักกาดดองเขามันจะหน้าตาแบบนี้เออเออเหมือนเขาคลุกกระเทียมเจียวหรือ something อะมาเป็นสูตรเขานะให้กินแกล้ม อืม
โซนเดียวกันนี่แหละโซนแม่ลำดวน
เออมันมีกลิ่นแบบกลิ่นข่ากระดูกหมูชิ้นเบ้อเร่อเลย อืม อืม หมดแล้วเหรอ กินมาทางที่หรอ แล้วก็ตามด้วย ผักกาดดอง ค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านพายจรินนะคะก็คือหลังจากที่เรากินอาหารแซ่บๆไปก็คือมันแบบของหวานก็ต้องตามมาปะก็เลยมากินร้านพายจรินร้านพายจรินเนี่ยเป็นร้านที่ก็คือดังในเชียงใหม่มานานแล้วแหละเออเป็นร้านขายพายซึ่งพายเขามีเยอะมากคือเมื่อกี้เราเห็นพี่ผู้ชายอ่ะเขาเดินมาพร้อมกับถาดพายเอามาเติมซึ่งมันมีพายเลมอนแล้วซึ่งเราชอบกินพายเลมอนมากก็เลยเดี๋ยวเราอ่ะจะเข้าไปซื้อพายเลมอนเพิ่มนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วของโปรดของเราเนี่ยก็คือพายเลมอนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปซื้อพายเลมอนมาด้วยจ้าก็คือว่าสรุปเราได้พายมาทั้งหมดห้าชิ้นนะคะก็คือตอนแรกอะเราอะมุ่งมั่นมาเพื่อที่จะกินพายพายมะนาวแต่ว่าทีเนี้ยคือหมดพอเรากำลังจะออกจากร้านเว้ยก็คือคุณลุงเขาถือพายมะนาวมาด้วยสรุปว่าได้มาทั้งหมดห้าชิ้นจุกๆงงมากนี่นะจ๊ะด้วยความที่รีบต้องไปหลวงพ่อทันใจก็เลย eat eat บนรถนะจ๊ะนี้พายแอปเปิลนะคะดูเนื้อเห็นเนื้อแอปเปิลปะดูเป็นชั้นๆเป็น layer เลยคือจริงๆเคยกินแล้วแหละรู้อยู่แล้วว่าอร่อย อืม อืมมี crumble ข้างบนอ่ะแอปเปิลเขาเป็นชิ้นๆเลยอ่ะบลูเบอร์รี่ชีสเค้ก ที่รอคอยมากก็คือคือมันจะไม่ใช่อันที่เป็นเมอแรงอ่ะข้างล่างอ่ะมันจะเป็นครีมชีสคือเนี้ยคืออร่อยมาก อืม อร่อยอันเนี้ยอือหือสดชื่น ส่วนอันนี้เป็นพาย mango นะคะเป็นแยม mango เนาะ อืม แม่ อันนี้เหมือนข้าวเหนียวมะม่วงเลยอันนี้เหมือนสเวนเซ่นเลยอ่ะอร่อยมากอืม อันนี้ก็อร่อยมะม่วง ใช่ไหมดีมากมะม่วงนะคะมะม่วงกับมะนาวสุดยอดคุณพี่อารยาสร้างเรื่องนะคะก็คือว่าคุณพี่อารยาเนี่ย <laughs> เขามากินก๋วยเตี๋ยวปลาร้านหนึ่งเมนูที่เราเห็นนะมันคือเป็นแบบบะหมี่ต้มยำแบบคุกคีคุกคิกอ่ะเออแล้วแบบคือมันก็ต้องมาไงก็คือร้านเซียะก๋วยเตี๋ยวปลาไปลองกินกันว่าคุณพี่อารยาที่แบบสร้างเรื่องไว้เนี่ยรสชาติมันจะแบบดีแบบที่คุณพี่อารยาบอกไหมไปบะหมี่แห้งต้มยำตามคุณพี่อารยาที่บอกว่าต้องสั่ง นี่นัวๆอย่างนี้เลยเมื่อกี้ไปยืนดูมาตอนที่พี่เขาทำข้างหน้าคือมันเป็นน้ำแบบต้มยำข้นๆที่แบบว่าเขาทำไว้แล้วอะ
ไถลมลมล่อน
หืม มันนัวๆแต่ว่ามันขาดเปรี้ยวนิดนึงนัวมาแล้วแต่ว่าถ้าใครชอบรสจัดอาจจะต้องปรุงเพิ่มนิดนึงแต่อร่อย อืม อืม อืมปลาสวัสดลวกนะคะอร่อยจนต้องสั่งเพิ่ม ปลาสวัสด
น้ำจิ้มจิ้มเต้าเจี้ยว
เกี๊ยวปลา อืม มีปลาลวกจิ้ม มีปลากระพงพร้อมน้ำจิ้ม ปลากระพงลวกจิ้ม อืม อร่อยนะลวกจิ้มอ่ะ
ไม่หมี่แห้งอ่ะ
ต้มกระดูก อืมเล้งอร่อยอ่ะ มันเป็นเล้งดีมาก ไหนฟอนก๋วยเตี๋ยวโชว์ดิ อืม อ่า หมดถ้วยแล้วแม่ไม่ต้องกินละ
แต่เมื่อกี้เขาบอกเขาอิ่มใช่ป่ะเมื่อกี้เขาอิ่ม
อ้าว
อันนี้มันเล่นเนาะ
จบไปแล้วนะคะกับ เจ็ด ร้านดังตามรีวิวที่เชียงใหม่ ใครเคยไปลองกินร้านไหนกันมาบ้างแล้วเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันเนอะแล้วก็ใครที่ยังไม่เคยลองเนี่ยลองไปกินนะคะ เพราะว่า เจ็ด ร้านที่เรารวมอยู่ในคลิปนี้เนี่ยคืออร่อยทุกร้านอร่อยแบบคือพุงจะแตกอะแต่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเราไปเชียงใหม่รอบนี้เนี่ยไม่ได้กินแค่ เจ็ด ร้านนี้นะจ๊ะจริงๆมันมีอีกเนอะไปจะไปไหนเนี่ยฝากติดตามด้วยนะคะ
คลิปต่อ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยเด้อ